สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ดูคลิปกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ขอบคุณน้ำใจมากๆค่ะ คลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะมาแสดงความยินดีกับน้องนางฟ้านะคะเนาะก็เห็นโพสต์ของน้องนางฟ้าที่ออกมาขอบคุณท่านเรวัตเนาะก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านด้วยแล้วกันเนาะ ก็ท่านก็มีจิตเมตตาเนาะนะคะในในส่วนนั้น ก็แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ ก็ ต่อไปเราก็ระวังคำพูดเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ เราทุกคนแม้แต่ตัว มายเลิฟ เจ เจ ก็เคยผิดพลาดมาก่อน พอเราผิดพลาดไปแล้วเราก็เอาบทเรียนนั้นมาปรับปรุงตัวเองเนาะแล้วก็ก้าวไปในอนาคตข้างหน้าของเรานั่นแหละค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ก็เหลืออีกคนหนึ่งเนาะที่เห็นวันนั้นก็ไป นะคะ แจ้งความดำเนินคดีน้องก็คือ เขาเรียกอะไรนะ ท่านรองท่านรองแต้มเนาะก็ต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อเช่นกันนะคะ ก็วันนั้นเห็นท่านไปสถานีตำรวจเนาะก็ไปแจ้งความทั้งน้องนางฟ้าและก็คุณธนันนะคะ ในส่วนนี้เนาะ ก็เหลืออีกใครอะนะคะ ก็หวังว่าท่านจะมีจิตใจที่เมตตาเหมือนท่านเรวัตเหมือนกันเนาะเพราะว่าท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราก็นะคะเห็นท่านทำสิ่งดีๆมาในจิตใจของท่านก็ หวังอย่างยิ่งว่าจะมีจิตใจที่เมตตา นะคะ กับ ลูกๆหลานๆด้วยแล้วกันเนาะนะคะ ผิดพลาดไปแล้วเมื่อลูกหลานอยากกลับตัวกลับใจ ทำสิ่งดีๆ ต่อไปก็หวังว่าท่านจะให้โอกาสในส่วนนี้เนาะนะคะ ให้โอกาสในส่วนนี้กับคนในสังคม ได้ปรับปรุงตัวเอง แล้วก็ก้าวไปในอนาคตข้างหน้าทำมาหากิน นะคะ ในส่วนนั้นเนาะก็หวังว่าท่านจะให้กำลังใจแล้วก็ เป็นจิตที่เมตตาจิตกุศล ไม่เอาเรื่องราวกับน้องๆเนาะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนหวังว่าวันหนึ่งท่านก็จะนะคะยุติเนาะ และให้ ให้น้องๆได้ทำมาหากินว่างั้นเถอะนะคะ ก็อโหสิหรือว่าให้อภัยน้องๆไปเนาะนะคะ เราก็รอส่วนนั้นอยู่เนาะ หวังว่าวันนั้นจะมาถึงเนาะนะคะ ก็ดีใจกับน้องด้วยเลยกันเนาะ น้องนางฟ้าก็เห็นบอก เมื่อมีโอกาสก็จะไปกราบนะคะ ไปไหว้ อโหเขาเรียกอะไร ท่านเนาะนะคะ อันนี้ก็ ยินดีด้วยเนาะนะคะ เพราะว่าเราเป็นเด็กเนาะก็ต้องเคารพผู้หลักผู้ใหญ่อย่างว่าแหละเนาะในส่วนนี้ก็คอยดูกันไปนะคะว่าอีกกี่คนน่ะที่ยัง นะคะออกมา จะให้เขาเรียกอะไรจะให้ท่านไปแจ้งความให้ได้เนี่ยบางคนก็เชียร์แบบโดยที่ไม่คิดว่า ตัวเองก็เคยผิดพลาดมาก่อนว่างั้นเถอะแต่ก็อยากจะ เอามาทำเอามาเป็นคอนเทนต์ให้อย่ายอมอย่ายอมอะไรหลายๆคนชอบพูดอย่างนี้ คือเมื่อเขาเมื่อ เขาทำผิดแล้วเนี่ยเขาขอโอกาสเราก็ควรจะให้ไหม ในเมื่อตัวเองหลายๆท่านนะหลายๆคนด้วยซ้ำไปก็เคยผิดพลาดมาก็หวังโอกาสในส่วนนั้นที่จะ ได้รับโอกาสและก็ดำเนินชีวิตต่อไปใช่ไหมคะแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือบางคนก็เอาสิ่งนั้นเอ่ยชื่อท่านแล้วก็ มาทำคลิปใหม่ๆเกิดขึ้นมันก็ทำให้สังคมเห็นถึงการกระทำของคนกลุ่มนั้นแหละค่ะว่าเป็นยังไงเนาะตัวท่านเอง ท่านบอกอโหสิไปแล้วไม่เอาเรื่องราวไปแล้วแต่ก็ยังมีคนหลายๆกลุ่มนะนะคะหลายๆคนที่เอาชื่อท่านน่ะ ออกมาแอบอ้างเพื่อที่จะให้ นะคะทำให้คนในสังคมรู้ว่า เข้าใจผิดท่านว่าท่านไม่ให้ไม่ให้อภัยนั่นแหละค่ะ ก็อยากให้สังคมไทยเราทุกคนเนาะ ขอโอกาสให้โอกาสซึ่งกันและกันค่ะเพราะทุกๆคน ผิดพลาดมากันทั้งนั้นค่ะไม่มีใครว่าไม่เคยผิดพลาดในอดีตนะคะทุกคนมีอดีตของการผิดพลาดมากันทั้งนั้น แต่ละคนผิดพลาดในคนละรูปแบบนะคะต่างๆนานาเพราะสังคมเราในโลกใบนี้มัน มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ตั้งมากมายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้องผิดพลาดเหมือนกันเราผิดพลาดคนละอย่างกันนั่นก็คือความผิดพลาดของเราที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา แต่เมื่อเราอยากได้โอกาสเขา อยากรับโอกาสนั้นเราก็ควรจะให้โอกาสคนอื่นเขาด้วยเนาะนะคะก็หวังว่านะคะคนที่ออกมาพูดออกมาเชียร์หรือออกมาทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะคะเอาเอ่ยชื่อท่านมาเนี่ยก็อยากให้ คิดถึงนะคะว่าวันหนึ่ง เราก็อาจจะอยากได้โอกาสเหมือนที่น้องๆเขาอยากได้โอกาสเหมือนกันนะคะคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนละค่ะ ทุกคนมันมีโอกาสพลาดเมื่อเรารู้ว่าเราพลาด เราก็ปรับปรุงตัวเองแค่นั้นแหละค่ะสังคมเราให้อภัยอยู่แล้ว มายเลิฟ เจ ก็เชื่อว่าสังคมนะคะให้อภัยถ้าใครที่ยังไม่ให้อภัยเราเราก็แค่ปล่อยวางค่ะไม่ไปต่อรอดต่อเถียงเขาเขาอยากคิดอะไรเขาอยากทำอะไรปล่อยเขาวันหนึ่งนะคะสิ่งที่เขาทำเมื่อเรานะคะไม่ไปยุ่งเกี่ยวแล้วนะนะคะเดี๋ยวเขาก็จะรู้เองแหละว่า สิ่งที่คนอื่นอยากได้รับโอกาสมันเป็นแบบไหนเมื่อวันหนึ่งเขาก็อยากได้รับโอกาสเหมือนที่เราอยากได้รับนี่แหละค่ะเนาะ อันนี้เราก็พูดถึงนะคะข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆทุกคนเนาะคุณธนันก็ นะคะเป็นกำลังใจให้เหมือนกันทุกคนแหละค่ะใครที่กำลังมีปัญหาแม้แต่ แอดนะคะ พระชิดใช่ไหมคะเมื่อมีโอกาสเราก็ปรับปรุงตัวเองนะคะเนาะ ไม่รู้ว่าท่านสึกหรือยังเนาะนะคะเพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นในไลน์ท่าน นะคะ ถ้าสึกออกมาก็นะคะก็ต้องปรับปรุงตัวเองเนาะนะคะเราก็ แต่ มายเลิฟ เจ เชื่อนะในความคิดของแอดชิดนี่เป็นคนที่คิด มีความคิดที่ดีนะคะแต่บางสิ่งบางอย่างที่พูดไปมันอาจจะเป็นการพูดสนทนาเรื่อยเปื่อยของเขานะคะแต่เผอิญว่ามันมีคนเอาไปตัดคลิปนะคะเอาไปตัดคลิปแล้วโยงไปถึงท่านมันเลยมีปัญหานะคะในส่วนตัวจากที่ได้ติดตามแอดนะคะ แอดชิดพระชิดนี่แหละค่ะเนาะเราได้เห็นความคิดของเขาเป็นความคิดที่หลักแหลมนะคะแต่ว่าเวลาวิพากษ์วิจารณ์มันก็เลยไป ไปไปพลาดตรงที่ว่าคนเอาไปจับประเด็นและไปตัดต่อนี่แหละค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่หรือว่าใครที่อยากจะนะคะ เอาคนที่ตัดต่อนะ ทำให้ชื่อเสียงของตัวเองเสียหายเนี่ย ถ้าเราฟ้องร้องฝั่งนี้เราก็ต้องฟ้องร้องคนที่ เอาคลิป นั้นมาเปิดมาตัดต่อแล้วก็เอาภาพของท่านนะ มานำเสนอด้วยเพราะเขาเป็นคนเริ่มต้นที่จะให้มีการแบบนี้เกิดขึ้นคือยุยงให้คนเกลียดชังกันนะมันไม่ดีใช่ไหมคะเมื่อรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเอามาตัดต่อนะนะคะมันเป็นการยัดเยียดความผิดให้ผู้อื่นเขา ได้รับโทษเนี่ยนะคะ เมื่อท่านให้โอกาสท่านก็ต้องให้โอกาสทั้งสองคนนั่นแหละใช่ไหมคะทุกคนและ มายเลิฟ เจ เชื่อมากนะคะแค่คนที่ว่า เราไม่เปิดหน้าตาเนี่ย เรามาพูดด่าคนอื่นมาว่าคนอื่นเขาเนี่ยต่อให้ไม่เปิดหน้าตายังไงเขาย่อมรู้ว่าคนคนนั้นคือใครนะคะ นอกจากว่า Gmail นั้นไม่ใช่ของเขาเมื่อไม่ใช่ของเขาแล้ว Gmail นั้นเป็นชื่อของใครล่ะมันก็ยังต้องสาวถึงของคนคนนั้นอยู่ดี เพราะชื่อ Gmail ที่จะเอามาทำ YouTube เนี่ย มันสาวถึงตัวตนของบุคคลบุคคลนั้นตามช่องอยู่แล้วนะคะ แม้แต่แฮกเกอร์ข้อมูล นะคะหน่วยงานราชการนี่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปหน้าตาว่าแฮกเกอร์คนนั้นเป็นใคร ยังสามารถสืบสาวราวเรื่อง จับตัวตนของคนที่เป็นแฮกเกอร์นั้นมาลงโทษได้เลยนับประสาอะไรกับคนที่ใส่หน้ากากหรือพูดไม่เปิดเผยตัวตนเนี่ย นะคะเจ้าหน้าที่เราจะไม่รู้ว่าเป็นใคร อย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่ไทยของเราเก่งนะคะ ถ้าท่านจะทำทุกอย่างนะคะจับอะไร ที่มันนะคะผิดกฎหมายเนี่ยสามารถ สาวถึงต้นตอได้หมดแล้วค่ะอยู่ที่ว่า ส่วนนั้น นะคะองค์กรของท่าน นะคะคนที่รับผิดชอบนะคะ มีจิตใจที่ซื่อตรงเที่ยงธรรมแค่ไหนแค่นั้นแหละค่ะเนาะ ก็เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ เนี่ยเชื่อนะคะเพราะว่า มายเลิฟ เจ คือ ชอบ ตำรวจทหารว่างั้นเถอะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ เชื่อว่าท่านเหล่านั้น ปกปักรักษาประเทศเราคือคุ้ม ให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันด้วยข้อกฎหมายนี้แหละค่ะ เพราะเป็นหน่วยงานที่ นะคะ รักษากฎหมายโดยตรงเนี่ย แต่ก็อยากให้คนในหน่วยงานทุกๆท่านนี่แหละค่ะ ซื่อตรงต่อหน้าที่ของเรานะคะ ซื่อตรงต่อหน้าที่ของเรา รับรองเมื่อเราซื่อตรงเมื่อไหร่ องค์กรของเราหน่วยงานของเราไม่มีทางเสื่อม เอเลย เสื่อมเสียเกียรติแน่นอนค่ะ เพราะเราซื่อตรงนะคะ ในทุกๆด้านไม่มีใครมาทำร้ายองค์กรหรือ นะคะ ยัดเยียดความผิดองค์กรของให้เราองค์กรของเราเสื่อมเสียได้ นั่นคือ เราต้องยึดหลักความซื่อสัตย์ซื่อตรง นี่แหละค่ะ ต่อข้อกฎหมายทุกข้อกฎหมายทำอะไรโปร่งใสนี่แหละค่ะ องค์กรของเราก็จะโปร่งใสตลอดไป ไม่มีใครทำลายองค์กรของเราได้ นอกจากคนในองค์กรของเราจะทำตัวอย่างไรเท่านั้นแหละค่ะ เนาะทุกองค์กรแหละค่ะ ทุกทุกที่นะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหนก็เหมือนกัน ถ้าเรามีความซื่อสัตย์เนี่ย นะคะ องค์กรของเรา ย่อมบริสุทธิ์ใช่ไหมคะทุกคน อันนี้เราพูดถึงส่วนรวมทุกๆอย่างนั่นแหละค่ะ เมื่อคนในองค์กรเท่านั้นแหละทำไม่ดี องค์กรนั้นจึงจะเสื่อมเสีย องค์กรดีทุกอย่าง อยู่ที่คนในองค์กรจะปฏิบัติตัวนั่นแหละค่ะเนาะคลิปนี้ก็พูดยาวมากแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ทุกๆคนในประเทศไทยหรือทุกคนทั่วโลกนั่นแหละค่ะ ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพเราค่ะ ชีวิตเราต้องเดินต่อไปในอนาคตข้างหน้า เมื่อมันมีเหตุการณ์หรือว่า มีอุปสรรคผ่านเข้ามาในชีวิต ก็แก้ไขและปรับปรุง เราก็จะเดิน ไปในอนาคตข้างหน้าได้ ด้วยความมั่นใจของเรานี่แหละค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้เนาะก็ขอให้ เอฟ ซี My Love เอฟ ซี ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ ก็ฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่พีสกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีอย.รับรองนะคะ ทุกสินค้าทุกผลิตภัณฑ์ส่งถึงมือนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ